สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น EP ที่ 3 ที่ผมจะมาแนะนำฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่น่าสนใจบน MatePad Pro11 นั่นเองนะครับ โดยฟังก์ชันและฟีเจอร์วันนี้ที่ผมจะมาแนะนำกันนะครับนั่นคือการใช้งานหลายหน้าจอบนแท็บเล็ต MatePad Pro11 นั่นเองนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น MatePad Pro 10.8 MatePad Pro 12.6 MatePad 10.4 หรือว่ารุ่นอื่นๆ ก็สามารถใช้งานฟังก์ชันหลายหน้าจอแบบนี้ได้ แต่จะมีในส่วนของตัวบางอย่างที่มีเฉพาะเจ้าตัว MatePad Pro11 หรือว่ารุ่นที่มาพร้อมกับ Harmony OS 3.0 นะครับ ส่วนรุ่นอื่นถ้าได้อัปเดตเป็น Harmony OS 3.0 ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โดยตัวนี้มีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ เวลาเราจะใช้งานหลายหน้าจอ เราจะต้องเปิด 1 แอปค้างไว้ก่อนนะฮะ ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราปัดที่ขอบของจอด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ค้างไว้นะครับ ผมจะลองปัดจากฝั่งด้านขวามือนะครับ ปัดแล้วค้างไว้ จนมันมีแอปขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนหาแอปที่เราต้องการได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นเราอยากได้แอปไหนก็กดค้างไว้ที่แอปนั้นนะครับ แล้วก็ลากมาวาง อันนี้คือการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับ รูปแบบทั่วไปบน MatePad Pro 10.8 บน MatePad Pro 11 หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรุ่นอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ที่รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอ แต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Harmony OS 3.0 ซึ่ง MatePad Pro 11 จะได้ก่อนเป็นตัวแรกรุ่นอื่นถ้าอัปเดตก็สามารถทำลักษณะนี้ได้นะครับ อันนี้คือฟังก์ชันใหม่นะที่มีใน MatePad Pro 11 นะตอนนี้ก็คือให้เราปัดจากขอบด้านล่างนะครับ ปัดขึ้นไปแล้วก็ไปพัก แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดเต็มจอก่อนนะฮะ อันนี้คือผมเปิดแอปการตั้งค่าไว้นะครับ ปัดขึ้นไปแล้วก็ลากไปมุมด้านซ้ายจอแล้วก็ปล่อยนะครับ มันก็จะพักแอปไว้ เราจะเปิดแอปไหนอีกแอปหนึ่งให้กดเข้าไปแล้วมันจะแบ่ง 2 หน้าจอลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือการใช้งาน 2 หน้าจอ เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดแอปอะไรก็ได้ค้างไว้ที่รองรับนะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปฝั่งด้านซ้ายมือ แล้วก็ไปวางปุ๊บ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันอีกแอปหนึ่งแล้วมันก็จะแบ่ง 2 หน้าจอลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้ ถ้าเราปัดนะครับจากล่างแล้วก็ไปด้านขวามือมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราปัดแล้วก็ ย้ายไปด้านซ้ายมือนะครับ คราวนี้ผมปัดขึ้นแล้วไปด้านขวามือ เท่านี้มันจะเป็นหน้าต่างลอยนะครับ หน้าต่างลอยตัวนี้เราสามารถย้ายได้อย่างอิสระบนหน้าจอเลยนะครับ คราวนี้ผมจะเปิด 2 หน้าจอ ก็คือเปิดอีกแอปหนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นแตะหน้าต่างลอย 1 ครั้งให้มันเป็นหน้าต่างใหญ่ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดที่ขีดนะครับ มันจะมีขีดอยู่นะฮะ กดที่ขีดแล้วก็ เลือกได้จะวางด้านซ้ายหรือด้านขวา อันนี้คือการใช้งาน 2 หน้าจอนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะฮะ อันนี้คือฟังก์ชันที่เพิ่มเติมมาใหม่ใน MatePad Pro11 หรือ HarmonyOS 3.0 ก็คือปัดแล้วไปพักไว้ด้านซ้าย แล้วก็ปัดจากล่างไปพักไว้ด้านขวานั่นเองนะครับ คราวนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะฮะ ถ้าเราอยากจะเปิดแอปเพิ่มเติมนอกจาก 2 แอปเป็นครึ่งๆของหน้าจอ สามารถเปิดเพิ่มเติมได้กว่านี้ไหม สามารถเปิดได้สูงสุด 4 แอปพลิเคชันพร้อมกัน โดยเป็น 2 แอป เป็นการแบ่งครึ่งของหน้าจอ และก็อีก 2 แอปเป็นหน้าต่างลอย โดยหน้าต่างลอยก็คือให้เราปัดจากขอบด้านข้าง ซ้ายหรือขวานะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลื่อนหาแอปที่ต้องการ แล้วคราวนี้ถ้าเราเปิดหน้าต่างลอย เราไม่ต้องกด แล้วก็ลากมาวางนะครับ ให้เราแตะแล้วก็ปล่อยเลย มันจะเป็นเด้งหน้าต่างลอยขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ คราวนี้อีกแอปหนึ่งก็คือปัดค้างไว้นะครับ แล้วก็แตะในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่ต้องการนี่ฮะ คือสูงสุดได้ 4 แอปพลิเคชันนะครับ ก็เป็นในส่วนของตัวหน้าต่างลอย 2 แอป แล้วก็แบ่งครึ่งหน้าจอ 2 แอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ และคราวนี้นะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะ ถ้าผมกดลูกศรลบตรงนี้บริเวณตรงนี้นะครับมันจะมีด้านบนเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ กากบาทก็คือปิดแอปนะครับ แล้วก็มันจะมีในส่วนของตัวที่เป็น ลูกศรสามเหลี่ยมเนี่ย ถ้าเราทำการแตะเข้าไปมันก็จะเป็นขยายเต็มจอ แต่มันจะมีเครื่องหมายลบอยู่ แตะลบปุ๊บมันจะไปพักไว้ด้านข้างนะครับ คราวนี้ถ้าผมเปิด ปัดที่ขอบด้านจอค้างไว้ แล้วก็เปิดหน้าต่างลอยเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ฮะ แล้วผมก็ย่อไปอีกนะฮะ คราวนี้เมื่อเราแตะที่ขอบจอที่มันมีซ่อนอยู่ข้างๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีโฟลเดอร์ที่เป็นตัวจัดการไฟล์ แตะอยู่ตรงนี้มันก็จะมีโชว์แอปที่เราเปิดหน้าต่างลอยนะครับ มันก็สามารถเปิดได้สูงสุดถึง 10 แอปพลิเคชันด้วยกันทำให้ดูเพิ่มเติมนะครับ ผมจะปัดที่ขอบ แล้วก็มาเปิดเพิ่มเติมนะฮะ มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้เปิดแกลเลอรี่นะครับ แล้วก็ย่อลงมา แล้วก็เปิดอีกนะฮะ สมุดโน้ต แล้วก็ย่อลงมา ครับ แล้วก็เปิดอีกครับ อีเมล แล้วก็ย่อลงมานะฮะ คราวนี้หมดยังครับYouTube แล้วก็ย่อลงมา คราวนี้ถ้าผมจะดูแอปพลิเคชันหน้าต่างลอยทั้งหมดก็แตะไปที่รูปไอคอนที่มันโชว์อยู่แล้วก็เลื่อนได้ นี่ฮะ อันนี้คือหน้าต่างลอยทั้งหมดนะครับ ถ้าเราจะโชว์แอปไหนขึ้นมาก็แตะนะครับ นี่ ย้ายได้ครับ ย้ายซ้ายขวาได้นะครับ อยากจะแอปไหนก็แตะแบบนี้นะครับ อันนี้คือการใช้งานหลายหน้าจอบน MatePad Pro11 นั่นเองนะครับ คราวนี้ผมเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่เราปัดจากขอบจอด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ เราปัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มันจะมีแอปขึ้นมา เราสามารถปรับแต่งตามที่เราต้องการได้ วิธีการปรับแต่งก็คือปัดนะครับ จากซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ให้แอปพลิเคชันขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับของหน้าจอนะฮะ แล้วก็แตะไปที่ในส่วนของตัวมันจะมีตารางสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ แตะเข้าไป แล้วก็กดเครื่องหมายบวกอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการได้เลย ว่าเราจะเอาแอปไหนนะครับ เช่นผมจะเอาแอปพลิเคชันในส่วนของตัว Agoda นะฮะ นาฬิกา ข้อความ ปฏิทินนะสูงสุด 15 แอปพลิเคชันนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ Mojing Paint Map นะฮะ Music คราวนี้แต่ถ้ามันครบ 15 แอป เราก็จะแจ้งเตือนไม่ให้เราแตะบวกเข้าไปว่าตอนนี้ 15 แอป แล้ว หลังจากนั้นถ้าเราจะบันทึกให้เรากดติ๊กถูกแค่นี้เองนะครับ มันก็จะบันทึกแอปทั้งหมดที่เราเลือกไว้ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาอยู่ที่แถบด้านข้างให้เราแล้วนะครับ อันนี้คือการใช้งานหลายหน้าจอนะครับบน MatePad Pro11 หรือว่ารุ่นอื่นๆที่รองรับการใช้งาน 2 หน้าจอหรือว่าหลายหน้าจอก็สามารถทำลักษณะนี้ได้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ที่หลายๆ คนอาจจะรู้แล้วหรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็มาแนะนำให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ